เทียมเรานำมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยครับ ขายกันในราคาถูกๆเลยครับมื้อนี้กระเทียมโลละหกสิบบาทเท่านั้นครับกระเทียมโลละหกสิบบาทด้วยครับเด้อ
โอ้โห
หอมแดงหอมแขกกระเทียม
มีทั้งหอมและกระเทียมใช่ไหมแอนนาย
กระเทียม
ทางในยกมือดักกวักมือเรียกกันเลยครับอยากได้พริก
โอ้โห
งานนี้ไม่มีเหม็น
แห้งหอมแดงหอมแขกกระเทียม
ฮะ
พอหอม
เอา
หอมแน่นอน
แล้วมีเพลงอยู่
โอ้
เป็นเจ้าวะนี่
บ่หลากระเพลงอยู่นี่หลาเพลงอยู่นี่ เพลงไผก็ได้ดอกเขาบ่ได้สูงมันเลยก็ติดดอกเขาจะฟัง
อืม
มีลิขสิทธิ์หน่อยนะ
บ่บ่สูงมันดอก
มามาช่วยกันยกไป โอ้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เขามีระบบส่งไฟอัตโนมัติ
ขายดี
แบตเตอรี่
มีแบตเตอรี่ นี่นะครับพ่อค้านะครับ เอาหอมกระเทียมมาขายนะครับที่ที่ทุ่งนาลุงพลนะฮะ ไปดูหอมหอมกระเทียมนะฮะ นะลุงก็อุดหนุนนะฮะรู้สึกว่า
เฮ็ดเฮ็ด
นี่นะฮะ
มะม่วงก็มีกะปิก็มีกระเทียมนะครับผม
โอ้
อืม
อร่อยจังเลย
เราให้แม่ครัวไว้ทำกับข้าวเนาะ
มอมเป็นพวกเห็ด
คุณลุงนะก็เอา
เห็ดฟาง
อืม
กระเทียมมาขายนะลุงก็เหมาไปทั้งหมดนี่เลยใน
อะไรแบบนี้ไม่ใช่เนาะ
เอฟ ซี ท่านนะ
คนเหมาไปแล้ว อย่างละห้ากิโล
หนึ่งสองสามสี่ห้ากิโล
ฮะห้าโลเลยเหรอครับ
อันอันอันนี้ก็ห้าบอก
เทียมห้าเออโอ้ลุงเหมา
อย่างละห้าโล
อย่างละห้าเหรอครับ
อันนี้สามร้อยอันนี้สองร้อย
อืม
โอ
อ้ืม
อย่างละห้ากิโลเลยพี่
กระเทียมและหอมแดง
อันอันนี้สามร้อย
นะครับ
ทำกับข้าวนะครับ
อันนี้โลละหกสิบ โลละหกสิบอันนี้โลละสี่สิบ
อืม
ลุงพลก็ซื้อกระเทียมเอา
วันนี้สามร้อย
วันนี้สามร้อยเหรอ
ไว้อยู่ในครัวกลาง
เยอะนะ
โอ้ได้เยอะเนาะ
ของเรานี่เองนะ
ครับผม
ต่อไปเราก็จะได้
เอาไว้เข้าครัวกลางนะครับ เอาไว้ทำกับข้าวนะครับ
กินกระเทียม กระเทียมเนี่ยมันดีนะ กินแล้วแข็ง แรง กินแล้วแข็งแรง ยังแข็งจะว่ายังแข็ง
นี่
ด้านในเหมาเหรอคะ
ว้า
ลุง
ลุงพลเหมาครับ
ลุงครับเพิ่นบอกว่า
อย่างละห้ากิโล
ตาพ่นเหมา
อย่างละห้า
ตาพ่นบ่แม่นลุงเพิ่นว่า
พ่อค้าบอกตาพ่นเหมาแล้ว
เออตาพ่นเหมา
อืม
คนแก่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกลุงพลว่าตาพลเหมือนพ่อค้าที่ขายขนมไม่ขายกับข้าว
อืม
ตาพ่นตาพ่นอ่ะ
เช้าอ่ะ ลุง
คือคือมันเป็นภาษาเรียก
เออลุงอะไรเนาะ
เป็นภาษาเรียก
ลุงต้อยนะจำได้ไหม
คือ
เออลุงต้อย
เขาอะลุงมัน
ไม่ได้ ไว้ไม่ได้
แล้ว
บางทีลุงอายุ
แล้วแล้วลุงพันธุ์ล่ะเขาเรียกว่าตาพันธุ์ไหม
ไหน
เขาเรียกตะพัน
ตาพันธุ์ไหม
เออประมาณนั้นแหละ
ใน
อ๋
ใน
ในเพราะว่าบางทีคนที่เขาอายุเยอะกว่าเลยให้เขามาเรียกลุงน่ะ
อ
มันมันมัน
อ่า
ถ้าเป็นบ้านเฮามันสิบ่มีดอกเนาะ
อ๋อ เออ
แต่ว่าลุงเนี่ยอาจจะเป็นฉายาไปแล้วนะ
อ๋อ
ลืมรูดซิป
เออ
ฮะ
ฮะลืมรูดซิป
ลืมรูปซิปนะฮะ
ไม่ไม่ไม่เอามาทักทายกล้องเลยบอก
นี
โอ่
ของในไม่มีซิปให้รูดเนาะ
้ยนอนหน่อยก็ได้เนาะซิมาโซกันนั่นน่ะ
ปะโถปะปะโถ
เห็นกระเทียมเห็นกระเทียมมาได้เลยเจ้าเนี่ยเนาะ
<laughs> ฮัลโหลครับบอ
มันสิเอามากินกระเทียมเหรอ
เออ
มันสิเอามากินกระเทียมเหรอ
โอ้
สงสัยไม่เห็นกระเทียมแล้วอยากกิน
เออเห็นกระเทียมมาได้เลยเจ้า
เห็นแอดในบอกว่าหัวแข็งไง เออ
ช่วยกันยกไป
อ่ะ
แรง
จ่ายแล้วใช่ไหม
เอาเลยไหม
ยกไปไหน
ยกไปครัวสิ
ไป
เดี๋ยวช่วยกันยกไปนู่นเนาะ
แต่ว่าต้องข้ามสะพานนี้นะ
ครับผม
สะพานวัดใจ
เราจะยกยังไงให้ได้แปดนาทีครับ
ต้องไปสะพาน
เดี๋ยวค่อยๆเดินไปครับ
อ่าไปอ่ะคนละถุงสองถุงไป
ได้แล้วเอาไว้ครัวกลางเลยเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปไหนกันแล้วแต่เพื่อนแหละ
อ๋อ อ่ะไปสั่ง
อ่าคือยางอันนี้แบกห้ากิโล
เออ
สุภาพบุรุษคนละ
ไปละ
นะครับยางอันนี้แบก
เอากระเทียมไปส่งนะพี่น้อง
เราจะเดินข้ามสะพานนี้นะ
ฮะ
ข้ามสะพานนี้
จะดีเหรอ
เออ
โอ้โห แอดนายเอาแล้ว อุ้ยย่ากระโดดลงก่อน <laughs> โอ้ย แอดนายกระโดดลงก่อนน่ะ เมื่อกี้อะเลยไม่ได้ช็อตเด็ดเลยฮะแอดนายบอกว่า กินแล้วแข็ง กินแล้วแข็ง แข็งแรง
กินแล้วแข็งแรงไม่มี
เออ
มัน
ถ้าเอาไปดองได้ยิ่งดี
อ่ะ
อ๋อ
เออ
ลุงพล
ลุงพลตาพลซื้อ
ลุงเหมา
ตาพลซื้อ
แล้วมันจะเหลือให้ของกลับบ้านนะคะทั้งคัน
โอ้
เหลือเหลือ
อันนี้อะไรเนี่ยโกโกไล
อันนี้บอกตรงๆเลยไม่มีเหม็น
มันหอม
หอม
นี่แหละลุงพลเหมามาเลยทุกอย่างหมดเนี่ยลุงพลเหมาอย่างละห้ากิโลกระเทียมห้าหอมห้า
อืมพูดง่ายๆพ่อค้ามาที่นี่ได้ขายดีทุกคน
พูดอย่างอื่นนอกจากโอ้โห
แอดไนก็ต้องบอกว่า
ไม่อยากจะเชื่อ
นี่นะคะสโลแกน
อะไรเนี่ย
เออ
มัน
อันนี้คือมันมาตอนไหนอ่ะ
กินคู่กันได้ไหม
อืม
กินได้
คุณยายจะ
เอามันมาจ้ำจิ้มกับกระเทียม
วันนี้
เออกินได้
กินกับหอม
เราต้องกัดหอมก่อนแล้วค่อยเอามัน
สุกแล้วใช่ไหม
โอเค
โอ้ย ขอชิมหน่อยนะ
ควรห่วยๆเลยนะ
อ่ะแอนนุกี้ร้อนๆเลย
ก่อนเลยค่ะมัน
โอ้ย
มันเย็นก่อนค่อยกิน
ขอน่ากินมาก ร้อนๆเลยครับ อืม
ร้อนๆนะ
อืมพี่น้อง
นี่เลยครับผม
อร่อย
ได้ไหมเนี่ยไข่นึ่งกินได้ไหม
ได้ถ้ากินไม่ได้เนี่ยมันก็คือยังไม่สุกคือกินไม่ได้แต่มันสุกแล้วกินได้
อืมเขามาขายตอนไหนยะละเดี๋ยวละเขามาขายตอนไหนวันนี้ทำไมไม่เห็น
ขายเมื่อวานนี่ไงคุณยาย
อ๋อเมื่อวานเหรอ ผมนะชอบกิน วันก่อนผมก็ซื้อได้คนเดิมนั่นบ่อ๋อ
เออเขามาก่อน
แยกเข้าไปตาสวดเอาออกมาจาก
อร่อยครับทุกท่าน
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม อ่ะ
สวัสดีครับ
เนาะก็
ไปละแอดไนครบแปดละสายแปด
มันมาหนึ่งก้อนหนึ่งหนึ่งชิ้นร้อนมากเลยถือไปไม่ถึงครึ่งทาง
ร้อนมาก แต่อร่อยครับ นะ
แล้วเป็นไงบ้างอดิศร
ครับผม
ได้ยินข่าวไปเอาปุ๋ยใส่นาเป็นไงบ้าง
อืมยังยังยัง
ยังไม่ได้ใส่เหรอ
ยังไม่ถ่าย
จริงเหรอ
ยังยัง
แต่เป็นรดน้ำต้นข้าว
อืม
รดน้ำต้นข้าว
อ๋อรดน้ำต้นข้าวมา
พรุ่งนี้ไม่ต้องถามหานะ
ไปไหนล่ะ
จะกลับวันนี้
เอาน้ำใส่นา
เออ จะไปดูนาพรุ่งนี้
ไปปล่อยน้ำใส่นา
ใช่ พ่อบอกให้ไปตัดตัดใบข้าว จะกลับวันนี้แหละตอนเย็น
พรุ่งนี้คือ
เอาน้ำใส่นามันจะเป็นโคลนเราต้องเอารถเอาเอาบัวเอาบัวไปรดต้นข้าว
เอ อ จะไปดูนาให้น้องเนี่ยนะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมา
เดี๋ยวก็กลับมาวันพระ
ไปกี่วันล่ะ
น่าจะวันเดียว
วันพระเมื่อไหร่
วันพฤหัส
วันพฤหัส
แต่ว่าจะกลับก่อนจะกลับวันนี้
วันพฤหัสใกล้จะถึงนี้อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพ่อบอกให้ไปดูนา ไปปล่อยน้ำใส่นาน้อง
โอ้
อืม
ที่นี่ได้ปล่อยไหม
อืม <laughs> ที่นี่ยังไม่ปล่อยไม่มีนา
ตอนเย็น
อืม
ตอนเย็น
อืมนี่สิบแปดบวกนะครับ <laughs> อยู่กับวันพฤหัสวันพระอืม
จักรยานด้วยกันแล้วก็
เออวันพฤหัสวันพระนะครับก็วันอาทิตย์นี้มีธุระต้องกลับเร็ว ก็เลยกลับวันนี้เลยพรุ่งนี้จะได้ไปเห็ดนาไปลงนา อืม
ผมเดี๋ยวเอาบัวมารดน้ำเอา
เออ
ต้นข้าวผมขอเป่งน้ำไป
นะ นี่นะครับก็อ้าวสาวมณีเอาอะไรมา
มาแล้วนะแล้ว
ปาด
ก็โรยเส้นขนมจีนนะวางขนมจีน
เฮ้ย
สามณีมีอะไรสแต็กครับผม
ถ้าแจกกับมาฮวง
โอ้สแต็กตำบักหุ่งกันอีกแล้ว
อืม
เมื่อกี้ก็สแต็กตำบักม่วงนะครับทีนี้ก็สแต็กตำบักหุ่งนะครับ
แมนค่ะ
ครับผม
ชอบกินมากเลยส้มตำแต่ต้องมีผักบุ้งนะครับแอดชอบกินกับผักบุ้งนะฮะกรอบๆนะฮะ
มีอะไรให้กินทั้งวันเลย
เนาะ
ที่นี่มีให้กินทั้งวัน
มีอะไรให้สแต็กทุกวันเลย
ครับผมมีจีนนะครับผม
อยู่กับแอดชิดบ่อยนะ ไปแล้วไปแล้วพูดนะฮะอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะ พูดเล่นกันนะครับ พี่ๆนะฮะแซวๆกันเล่นนะครับ สวัสดีครับ